หายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ
อันบางเบา ให้ฟังเพลงก่อนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันสำคัญเนาะ หัวข้อที่เนจั่วเอาไว้ก็คือห้าปัจจัยสำหรับภาวะที่จะเสี่ยงเป็นหัวใจวายนะคะ แต่ว่าเปิดเพลงมาเพื่อให้ทุกคนได้รู้สึกผ่อนคลายก่อน วันนี้เป็นวันวิสาขบูชานะคะ ซึ่งเป็นวันสำคัญทางศาสนาพุทธ ใครที่อยู่ศาสนาพุทธก็จะรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่ยิ่งใหญ่สำหรับพวกเราเนื่องจากเป็นวันแห่งการตรัสรู้ปรินิปรินิพพานเนาะ แล้วก็เป็นวันที่ประกาศ เขาเรียกว่าประกาศสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แบบนี้ค่ะ ซึ่งหน้าที่ของพุทธศาสนิกชน เห็นบางท่านไปไปทำบุญก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ในส่วนของใครที่ไม่ได้ทำเราสามารถที่จะเป็น พุทธบริษัทสี่ที่ดีด้วยการปฏิบัติบูชานะคะ การปฏิบัติบูชาก็คือการมีสติรู้อยู่กับสิ่งที่เราได้กระทำนะคะ ทั้งการคิดการพูดหรือว่าการกระทำ พระพุทธเจ้าพูดถึงเรื่องของ กุศลเนาะ จิตที่เป็นกุศลคือจิตที่ฉลาดนะคะ ฉลาดในการคิด จิตเป็นกุศลเนี่ยจะทำให้เรานำพาเราไปสู่สิ่งที่ดีทั้งหมดเลยค่ะ ถ้าจิตของเราเป็นกุศลนะ ไม่ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นนะตอนเนี้ย จิตจะนำพาไปสู่สิ่งที่ ทำให้เรามีหนทางแล้วก็มีวิธีการที่ดีนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยเกี่ยวกับเรื่องของห้าปัจจัย ห้าปัจจัยสำหรับ เอ่อความเสี่ยงเนาะที่เราจะเกิดหัวใจวายนะคะเพื่อนๆปัจจัยข้อที่หนึ่งเลยนะก็คือวันนี้เนไม่ได้ไม่ได้ทักทายเพื่อนๆไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าอาจจะใช้เวลาจำกัดสักนิดนึงนะคะแต่ว่าเดี๋ยวใครที่เข้ามาทีหลังก็มาย้อนหลังกันได้นะวันนี้อยากให้โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพเป็นหลักเพราะเราจะเห็นว่าช่วงนี้นะคะเรื่องของภาวะลิ่มเลือดหรือภาวะหัวใจวายเฉียบพลันเนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยมากแล้วถ้าทุกคนได้อ่านข้อมูลนะคะจะทราบว่า ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยระบุเอาไว้ชัดเจนเลยว่าการเสียชีวิตจากการที่เป็นโรคเกี่ยวกับภาวะหัวใจวายเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะคะแล้วก็ในในประเทศไทยของเราอันดับหนึ่งคือมะเร็งเนาะแต่ว่าหัวใจวายเนี่ยเกิดขึ้นเป็นอันดับที่สองซึ่งคนที่เป็นมะเร็งเนี่ย มักจะไม่ได้ตายด้วยโรคมะเร็งนะแต่ก็จะตายด้วยการที่ภาวะหัวใจขาดเลือด ภาวะเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งไปเบียดปอดแล้วหายใจไม่เพียงพอแบบนี้หัวใจก็จะขาดเลือดแล้วก็หัวใจวายเสียชีวิตไปนะคะอันนี้ไม่ได้ถามเลยว่าเสียงได้ยินชัดไหมคิดว่าน่าจะชัดนะถ้าไม่ชัดจะมีคนคอมเมนต์มาแล้วในไปแบบเร็วๆรัวๆเลยเนาะอ่ะสรุปก็คือในทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะคะเราจะ มีสถิตินะว่าเราจะเกิดปรากฏการณ์ที่มีคนเสียชีวิตจากการเป็นโรคหัวใจค่ะ ทุกหนึ่งชั่วโมงมีคนตายสองคนจากการที่เป็นโรคหัวใจทีนี้เรามาดูกันว่าแล้ว ปัจจัยที่มันทำให้ทุกคนเป็นโรคหัวใจหรือทำให้เราเกิดภาวะหัวใจวายเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรบ้างข้อที่หนึ่งเลยนะคะก็คือความเครียด คนที่มีภาวะความเครียดคนที่มีความจริงจังคนที่กังวลกังวลสิ่งที่ยังมาไม่ถึงคนที่เอ่อเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าไม่ลืมไม่ลืมสิ่งที่ผ่านไปแล้วแบบเนี้ยอันเนี้ยจะเกิดภาวะความกังวลความเครียดเครียดแบบ จริงๆแล้วความเครียดที่ ที่เครียดบ้างเล็กน้อยเนี่ยมันมีงานวิจัยว่าดีนะคะแต่เครียดสะสมมันทำให้เกิดก่อโรคเนาะและโดยเฉพาะโรคหัวใจก็มาจากความเครียดทุกครั้งที่เรากังวลหรือเราเครียดสังเกตตัวเองนะว่าเราจะหายใจเร็วเนาะการหายใจเร็ว เนี่ยหัวใจจะทำงานหนักนะคะ ขอบคุณนะคะคุณธนโชคเสียงดังฟังชัดเนาะการหายใจเร็วเกิดจากภาวะความเครียดเวลาที่เพื่อนๆฟังเพลงเมื่อสักครู่นี้ที่เนเปิดเพลงให้ฟังนะลมหายใจเข้า แล้วเราก็เอาสติมาอยู่กับลมหายใจของเรานะเราจะรู้สึกผ่อนคลายเลยใช่ไหมคะเพราะจริงๆแล้วเอาจริงๆนะร่างกายของคนเราเนี่ยมันคือธรรมชาติทั้งหมดเลยนะคะเราคือพลังงานที่มาอาศัยอยู่ในในธรรมชาติทั้งสี่ที่เกิดก่อมาเป็นตัวเราก็คือธาตุทั้งสี่นั่นเองค่ะทีนี้เมื่อเวลาที่เราเนี่ย หายใจแบบเร็วๆเนาะ เมื่อเมื่อเราเครียดเราจะหายใจสั้น หายใจเร็ว ความวิตก ความกลัว ความกลัวโรค ความโกรธ ความไม่พอใจพวกนี้จะส่งผลให้การหายใจของเราเนี่ย เร็วขึ้นค่ะ และพอเร็วขึ้นมันก็จะส่งผลไปที่หัวใจนะคะ หัวใจก็จะทำงานหนัก คนที่หายใจเร็วๆ โกรธบ่อย กังวลเยอะ เป็นคนเครียดพวกนี้ก็จะ เป็นปัจจัยหนึ่งที่จะก่อโรคหัวใจนะคะ จะนำไปสู่โรคหัวใจได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากเป็นโรคหัวใจเราต้องฝึกหายใจช้าๆ หายใจลึกๆ แล้วก็ฝึกที่จะไม่โกรธ ไม่เกลียดใครนะ แล้วก็ไม่รู้สึกกังวลใจกับสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงอะค่ะ อยู่กับปัจจุบัน วิธีอยู่กับปัจจุบันที่ดีที่สุดก็คือการรู้สึกดีกับสิ่งที่เรามีนะตอนนี้ เหมือนคนที่มีร่างกายนะคะ เรายังหายใจได้เนาะ หลายๆคนที่ป่วยเป็นโรค เป็นโรคมะเร็งเนาะ อย่างบางคนเนี่ยเป็นโรคมะเร็งแล้วจะรู้สึกว่าชีวิตมันแย่มาก แต่นี้จะบอกแบบนี้นะคะว่า ความรู้สึกแย่ไม่แย่หรือว่า ชื่อของโรคเนี่ย เราไม่ต้องไปให้คุณค่าว่ามันน่ากลัวขนาดนั้นนะคะ แต่เราหาความรู้ให้เยอะ แล้วเราจะรู้ว่าเวลาที่เรากลัวอะไรอ่ะ มันเกิดจากความที่เราเราไม่รู้เนาะ การขาดความรู้ทำให้เรากลัวและสงสัยอยู่ตลอดเวลานะคะ สรุปข้อที่หนึ่งก็คืออย่าเครียดนะ ความไม่เครียดหายใจเข้าออกลึก แล้วก็ฝึกการให้อภัย แล้วก็วางใจให้มันเหมือนแบบว่าเข้าใจระบบของชีวิตนะคะ ว่าทุกชีวิตพวกเราเกิดมาจริงๆแล้วเราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะใส่ความโกรธแก่กันเนาะ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะกังวลใจ แต่เราเกิดมาเพื่อพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ท่านท่านเข้าใจเลยนะว่า พวกเราทุกคนเกิดมาเพื่อจะตื่นนะคะ ตื่นรู้ เบิกบาน เรามีหน้าที่ที่จะเบิกบานและมีความสุข แต่ก่อนที่จะมีความสุขเราต้องมีความรู้เนาะ ข้อที่หนึ่งก็คือ <laughs> เพื่อไม่ให้เรามีปัจจัยในความเสี่ยงเกี่ยวกับหัวใจก็ลดความเครียด เป็นคนที่ปล่อยวางจางคลายบ้าง ไม่ต้องจริงจังเยอะนะคะ ชีวิตคือการมีความสุขหัวเราะ ยิ้มแล้วก็ให้อภัยเนาะ อยาก คิดถึงพ่อแม่ คิดถึงแฟน อยากรัก อยากอะไรก็ คือเราต้องพยายามทำเรื่องราวพวกนี้บ่อยๆ เพราะเรื่องราวพวกนี้มันช่วย มันช่วยทำให้จิตวิญญาณของเราเติบโตนะคะ ชีวิตมันมีสองด้านเนาะ ด้านนอกกับด้านใน ด้านนอกเนี่ยเราทำบทบาทอะไรเต็มที่ทำไปเลยค่ะ แต่จิตวิญญาณภายในจะเติบโตได้ต้องมาจากความรักทุกอย่างนะคะ ถ้าเพื่อนๆตั้งธงเอาไว้ว่าเราทำไปเพื่อความรัก เราจะไม่ทำแบบเอาเป็นเอาตายนะ เราทำไปเพื่อความรัก เราจะนึกถึงความสุขเป็นหลัก คำว่าความสุขคือความสุขของคนอื่นด้วยนะคะ ไม่ใช่ความสุขของเราเองคนเดียวเนาะ คิดถึงคนอื่นเยอะๆ โดยเฉพาะ คิดถึงพ่อแม่คิดถึงลูกคิดถึงคนที่อยู่ร่วมกับเราแบบเนี้ย ถ้าเขารู้สึกดีรู้สึกมีความสุขแต่ต้องเป็นความสุขตรงด้วยนะคะสุขจากการที่มีศีลห้าแบบนี้เนาะไม่เบียดเบียนคนอื่นๆไม่ใช่ว่าเราสุขครอบครัวเราแต่ว่าเราเบียดเบียนคนอื่นอันนั้นก็ไม่ใช่นะมันต้องเป็นสุขแบบสะอาดสุขจากการมีศีลห้าแบบนี้นะคะ ข้อที่สองภาวะที่ทำให้เราเกิดปัจจัยที่ทำให้เป็นโรคหัวใจข้อที่สองก็คือ ยาหรือว่าสารเคมีค่ะพวกยาหรือว่าสารพิษสารเคมีสารพิษก็อย่างเช่นการสูบบุหรี่การกินเหล้า ส่วนยานะคะในผู้หญิงเนี่ยถ้าผู้หญิงคนไหนที่ใช้ใช้ยาฮอร์โมนเนาะกินยาคุม หรือฉีดยาคุมอะไรที่เกี่ยวกับการกดฮอร์โมนเอาไว้แบบเนี้ยมันจะส่งผลที่จะทำให้เกิดภาวะโรคหัวใจได้ยังไงเพราะว่าพวกยาคุมพวกนี้นะคะมันไปกด การทำงานของตับเนาะโดยปกติแล้วหัวใจอ่ะจะเต้นได้นะคะหัวใจจะต้องใช้พลังงานเขาเรียกพลังงานตัวนั้นก็คือตัวโคเอนไซม์ คิว เท็น ซึ่งตัวโคเอนไซม์ คิว เท็น เนี่ยนะคะเพื่อนๆจริงๆแล้วร่างกายมีอยู่ในทุกระบบแต่มีเยอะที่สุดก็คือระบบของหัวใจเพราะว่ากล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยต้องทำงานตลอดเวลาเลยนะแม้แต่เราหลับไปแล้วระบบอัตโนมัติคือกล้ามเนื้อหัวใจเขาก็ยังเขาก็ยังปั๊มอยู่ค่ะหัวใจเนี่ยเขาจะปั๊มปึบปึบปึบเพื่ออะไรเขาเป็นเหมือนตัวปั๊มเพื่อที่จะให้น้ำเลือดเนี่ยไหล สูบฉีดเข้าไป ทั่วถึงถึงสมองถึงระบบปลายประสาท ถึงทุกอย่างเลยหัวใจจึงหยุดปั๊มไม่ได้นะคะเพราะว่าร่างกายเนี่ยดำรงอยู่ด้วยการไหลเวียนของเลือดโดยมีหัวใจเป็นตัวปั๊มปั๊มวันละหนึ่งแสนครั้งค่ะหัวใจนี่ทำงานหนักมากเลยนะในระบบของเซลล์นะคะทุกเซลล์จะมีระบบที่เรียกว่าไมโตคอนเดรีย คำว่าไมโตคอนเดรียคือ เซลล์เนี่ยเขาจะมีการเผาผลาญเวลาที่เรากินอาหารเข้าไป ก็จะเกิดการเผาผลาญซึ่งการเผาผลาญทุกการเผาผลาญต้องใช้พลังงานทั้งสิ้นเลยค่ะ พลังงานตัวนี้ตอนที่เราเป็นเด็กๆทุกคนก็จะมีพลังงานตัวนี้ติดตัวมากันทุกคนนะแต่ด้วยปัจจัยที่เมื่อโตขึ้นเนาะด้วยการกินอาหารไม่ถูกต้องความเครียดการพักผ่อนน้อยการใช้ร่างกายเปลืองการกินเหล้าสูบบุหรี่การกินยายาทุกชนิดยาความดันก็มีผลต่อหัวใจนะคะและโดยเฉพาะยาความดันเนี่ย เอ่อต้องบอกก่อนนะว่าความดันเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเป็นเป็นไม่ไม่ใช่โรคนะแต่เป็นภาวะภาวะของร่างกายที่ ที่จะดันสูงหรือดันต่ำ ขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับร่างกายของเราสมมุติว่าเราไปวิ่งแบบนี้เพื่อนๆเราไปวิ่งวิ่งแบบเร็วมากเลยเป็นไปได้ไหมที่ความดันมันจะต่ำ มันเป็นไปไม่ได้นะคะ เอ่อร่างกายเนี่ยเขามีระบบอัตโนมัติอันนี้เขาเรียกว่าระบบอัตโนมัติจึงมีการพูดกันเสมอว่าอย่าอย่าคืออย่าไปแทรกแซงร่างกายอ่ะร่างกายเขาเป็นระบบอัตโนมัติที่เขารู้ว่าตอนนี้สมมุติว่าเราไปเจอเสือร้ายเนาะ ร่างกายจะสั่งหัวใจให้เต้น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 แรงๆเพื่อ ปั๊มหัวใจค่ะ ปั๊มเพื่ออะไร เพื่อพร้อมในการวิ่งหนี แต่ถ้าสมมุติตอนนั้นเราดันไปกินยาลดความดัน หัวใจปั๊มไม่ได้ อ่อนแรงแล้ววิ่งหนีเสือไม่ได้เลยนะ อันนี้มันคือระบบอัตโนมัติของร่างกาย ซึ่งสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ของโลกไม่ใช่โรคนะ สิ่งมหัศจรรย์ของโลกเนี่ยคือร่างกาย เพราะร่างกายจะรู้เลยว่ายามเนี้ยต้องดันสูงหรือดันต่ำ เวลาสมมุติว่าเลือดออกมากๆ ภาวะเลือดออกเยอะๆ ร่างกายต้อง ต้องทำตัวเองให้เกิดภาวะความดันต่ำ เพื่อไม่ให้เลือดไหลเยอะค่ะ อันนี้คือความมหัศจรรย์ของร่างกายนะ เราต้องพยายามฟังเสียงร่างกายเยอะๆ แต่พอเราไปกินยาลดความดันเนาะ เราไปบล็อกเอาไว้ที่ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ในผู้สูงอายุเนี่ย เป็นไปได้ไหมคะที่จะความดันอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นไปไม่ได้นะ ผู้สูงอายุความดันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เป็นเรื่องปกตินะคะ หรือถึงแม้ว่าสมมุติว่าเนเนี่ย ไปออกกำลังกายกลับมาวัดความดันก็ได้หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่พอเรานอนหลับเราตื่นมาอ่ะความดันก็ไม่เท่าเดิม อันนี้มันคือระบบอัตโนมัติเนี่ย เราต้องมาเรียนรู้กันใหม่เลยนะคะ เพราะว่าในตำราจะไม่มีสอนเราแบบนี้ แล้วมันก็เป็นอะไรที่ Amazing เนะพูดได้ดีขนาดนี้เพราะอะไรเพื่อนๆเนะจะบอกว่าเนะเป็นคนที่ผ่านการกินยาแล้วมีปัญหากับระบบการเต้นของหัวใจนะ เคยเกิดภาวะหัวใจช็อก ทุกครั้งที่มีเกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจเนะจะค่อนข้าง ช็อก cinema เพราะเราเคยเจอเหตุการณ์ที่หัวใจมันช็อตแล้วมันช็อก แล้วมันหายใจไม่ออก เนะเลยหยุดกินยาความดันไปเลยนะคะ แล้ว แล้วมีคนที่มา มากินยาความดันแล้วมาถามเนะมาบอกว่าเนี่ย เอ่อ น้องเนะพี่อะรู้สึกว่าความดันมันสูงพี่ก็เลยกินยาความดันกินบ้างหยุดบ้าง อันนี้ยิ่งอันตรายมากเลยค่ะ การใช้ยาความดันเนี่ย ถ้า ถ้าตัดสินใจจะใช้นะคะ ต้องใช้แบบ ใช้เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นสเต็ปยิงยาว ไม่ใช่นึกอยากจะกินเหมือนยาแก้ปวดแบบเนี้ย ทำไม่ได้ ถ้าทำแบบนั้นจะเกิดภาวะเส้นเลือดแตก และจะมีปัญหา เนาะ อันนี้เกี่ยวกับเรื่องการใช้ยาสรุปข้อที่สองก็คือ พวกยาทุกชนิดมีผลต่อหัวใจ ทำให้ ทำให้ภาวะหัวใจเนี่ย ลดประสิทธิภาพลง แล้วก็พลังงานของหัวใจลดลง เมื่อหัวใจ เราไปกินยาเนาะ ยามันจะไปกด เขาเรียกว่าตับของเราเนี่ยจะถูกสร้างขึ้นมา เพื่อที่จะสร้างตัวโคเอนไซม์ คิว เท็น แต่การกินยาเนี่ยมันไปลดบทบาทพวกนี้ค่ะ รวมถึงในไตด้วยนะ ทุกยาจะไปลดบทบาทกลไกระบบอัตโนมัติของร่างกาย เพราะฉะนั้นทุกๆยาเวลาที่เรากินเนี่ย เวลาที่เรากินยาเนี่ยนะคะ <laughs> พอดีโทรศัพท์เข้ามาตอนนี้พอดี ทุกการกินยาเนี่ยจะมีผลต่อหัวใจทั้งสิ้นเลยค่ะ สังเกตดูนะ บางยาเนี่ยกินแล้วเรารู้สึกเหนื่อยจังเลยเนาะ รู้สึกว่าเดินไม่ค่อยจะไหวเนี่ย เพราะว่าเขามีผลไปลดตัวโคเอนไซม์ คิว เท็น ซึ่งร่างกายมีอยู่เดิมมีอยู่นะคะ แต่พอหลังจากเราอายุมากขึ้นกินยาเยอะ ตัวโคเอนไซม์ คิว เท็น ลดลง หัวใจก็จะทำงานได้ลดประสิทธิภาพลง บางคนเนี่ยกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงจากการกินยาคลายกล้ามเนื้อเนาะ หรือบางคนเนี่ยหัวใจเต้นผิดจังหวะก็จากการกินยารวมถึงพวกยาฮอร์โมนด้วย อ่า พวกยาคุมพวกนี้ของผู้หญิงนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องหมั่นสังเกตตัวเรานะว่าตอนนี้เรากินเหล้าสูบบุหรี่กินยาอะไรอยู่ไหม อ่า ปัจจัยข้อที่สองนะ หนึ่ง ความเครียด สอง ยานะคะ ปัจจัยข้อที่สาม เรื่องของ เรื่องของอาหารค่ะ อาหารเนี่ยเป็น เป็นเรื่อง เนี่ยจะบอกให้ สมมุติว่าเราดูแลร่างกายอาหารคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมุติว่าเราไม่โฟกัสเรื่องอาหารและไม่รู้เรื่องอาหารเนี่ย เราจะเสียโอกาสและเราอาจจะ เราอาจจะสูญเสียบางอย่างไป เพราะว่าเนเคยเจอ คือเนเป็นคนชอบดูเวลาพวกที่เขาป่วยแล้วเขา เขาหาวิธีที่จะดูแลตัวเองเนาะ มันจะมี จำชื่อเขาไม่ได้แล้ว เมื่อก่อนเขาก็ออกรายการทีวีนะคะ เขาเป็นโรคมะเร็ง แล้วเขาเนี่ยเป็นคนที่จิตใจ โอ้โห สุดยอดมากเลย เขาไปวิ่งนะคะ แล้วเขาก็สามารถอยู่ได้อะ แต่พอหลังจากนั้นสักพักหนึ่ง เขาก็เป็นเพิ่มมากขึ้นเป็นหนังแข็ง หนังแข็งนี่เกิดจากภาวะที่ภูมิเพี้ยนนะคะ เขาเรียกว่าเม็ดเลือดขาวกินกันเองเนาะ ซึ่งเน เนรู้อยู่แล้วว่าเขาจะไม่สามารถจะดีขึ้นเพราะอะไร อันนี้ขอเมาส์เหมือนคุณวินัยไกรบุตรเนาะ ตอนนี้คุณวินัยไกรบุตรเพื่อนๆอาจจะรู้จักเขา แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของเขานะ เพียงแต่เนเอามาวิเคราะห์ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่รู้จักอาหาร แล้วเราพุ่งแต่ว่าจะกิน ยาหรือกินอาหารเสริมหรือกินอะไรก็ตาม แต่เราไม่แก้ที่เหตุ พระพุทธเจ้าท่านกล่าวนะคะว่าทุกอย่างล้วนมาแต่เหตุ มันไม่มีโรคใดบังเอิญนะคะ โรคทุกโรคเนี่ยมีสาเหตุ ถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนเรื่องของอาหารได้บอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คืออาหาร ถ้าสมมุติว่าทุกคนมาเรียนรู้หลักการอาหารปลอดภัย กินยังไงไม่ให้กระตุ้นโรค ซึ่งอาหารที่ปลอดภัยเนี่ยไม่มีอะไรสลับซับซ้อน นึกถึงชนบทเนาะ กินข้าวกับผักต้ม ผักสด ผักจิ้มน้ำพริก ในสมัยโบราณโบราณแบบนั้นน่ะ แต่ถ้าในระดับที่เราป่วยในยุคนี้เราอาจจะต้อง อาจจะต้องมีเทคนิคนิดนึง เพราะว่าบางคนเวลาที่ที่เป็นโรคเบาหวานเป็นความดันไปแล้วแบบนี้นะคะ มันจะต้องลดระดับของการปรุงเนาะให้จืดมากที่สุด อันนี้คือเป็นความรู้อาหาร เวลาที่เรากินอาหารสำหรับร่างกายจริงๆนะคะ ร่างกายเนี่ยโดยปกติทุกๆสี่เดือนนะคะเพื่อนๆ เซลล์ของร่างกายจะมีการเปลี่ยนเปลี่ยนชุดเซลล์ใหม่ทุกๆสี่เดือน การกินอาหารจึงสะท้อน สะท้อนให้เรารู้ว่า เอ่อ ร่างกายเนี่ยจะสะท้อนให้เรารู้ว่าเรากินอาหารแบบไหน ในผู้หญิงจะ จะดูง่ายตรงที่เวลามีประจำเดือนเนาะ ผู้หญิงเวลามีประจำเดือนเนี่ย ประจำเดือนมาเลือดจะไม่ดำนะคะ ไม่เป็นสีช็อกโกแลต ไม่ปวดท้อง ไม่ปวดหัว ถ้าอาหารดีนะ การออกกำลังกายสม่ำเสมอ การพักผ่อนแบบนี้มันจะออกมาเป็นให้เราเห็นเลยค่ะ เออ ซึ่งช่วงนี้เนรู้สึกดีมากกับการที่มีประจำเดือน ทุกครั้งที่มีประจำเดือน เมื่อก่อนมันจะเหมือนแบบเราลงสมรภูมิรบอะค่ะ อันนี้คือเกี่ยวกับอาหารล้วนๆ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เรารู้เรื่องอาหารนะคะ เราเราเปลี่ยนอาหารเลย กินผักกินพืช กินน้ำสมุนไพร กินน้ำผักปั่น กินมะละกอ กินเอนไซม์พวกนี้ แล้ว แล้วลองดูว่าพอ อ่า ทุกๆ สามถึงสี่ เดือนเนาะ เอา สี่ เดือนนะ เราจะรู้สึกได้เลยว่า เพราะว่าเซลล์มันจะเปลี่ยนทุกๆ สี่ เดือน คือเม็ดเลือดแดงเนี่ยนะคะ เขาจะ เขาจะตาย สี่ เดือนใหม่ เขาก็จะเกิดขึ้นใหม่ แต่ว่าเจ้าเม็ดเลือดขาวเนี่ยประมาณ สาม วัน สี่ วันนะคะ แต่ปัจจัยที่เม็ดเลือดแดงและเม็ดเลือดขาวจะแข็งแรงขึ้นอยู่กับอาหารทั้งหมดเลยค่ะ มันเป็นไปไม่ได้เลยนะที่เราอ่ะกินอาหารขยะแล้วเราจะพยายามโปรแกรมจิตว่า ชนะชนะมันเป็นไปไม่ได้ เราต้องนึกถึงหลักความเป็นจริงนะคะ เพราะทุกอย่างเหตุในการที่เราป่วยมันคือพิษเกินพิษล้นเนาะ อาหารจึงมีปัจจัยเป็นปัจจัยที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากจะ เอ่อเสี่ยงกับการเป็นโรคภาวะหัวใจวาย หรืออะไรที่เกี่ยวกับระบบหลอดเลือดแล้วก็หัวใจเนี่ย งดความเครียดเนาะ พยายามหลีกเลี่ยงยานะ ลดละเลิกหรือกินให้น้อยที่สุด อ่า อันที่สามอาหารต้องเรียนรู้เรื่องของอาหารนะคะ แล้วก็ปัจจัยข้อที่สี่ ปัจจัยข้อที่สี่เรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยเรียงลำดับให้ทุกคนทำได้เลยนะ ถ้าทุกคนทำทำแบบนี้ทุกคนจะไม่ป่วยเลย ปัจจัยข้อที่สี่คือการออกกำลังกาย การออกกำลังกายเนี่ย ถามว่าทำไมถึงจึงต้องออกแล้วดียังไง การออกกำลังกายการเคลื่อนไหวร่างกายเป็นการกระตุ้นน้ำต่อมน้ำเหลืองนะคะ ในร่างกายของเราเนี่ยจะมีต่อมน้ำเหลืองอยู่ ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยถ้าสมมุติเรานั่งนอนเฉยๆเขาเรียกว่าน้ำนิ่ง น้ำนิ่งมันจะเน่าค่ะ แต่ว่าถ้าเราเดินเนาะ เราเดินอยู่ตลอดเวลาเลย น้ำเหลืองเขาจะเคลื่อน ถ้าน้ำเหลืองเคลื่อนน้ำเหลืองจะไม่เสีย อันนี้เขาจึงให้เราไปออกกำลังกาย จะไปลำมวยจีน จะไปแกว่งแขนอะไรก็ตาม ให้ระบบต่อมน้ำเหลืองมีการเคลื่อนไหว น้ำเหลืองก็จะไม่เน่าไม่เสียไม่นิ่ง น้ำเหลืองมีการไหลเวียนดี อันนี้ข้อดีของการออกกำลังกาย อีกอันนึงของการออกกำลังกายก็คือการออกกำลังกายช่วยทำให้เพิ่มมวลกระดูก เพิ่มกล้ามเนื้อ การออกกำลังกายช่วยขับพิษ ช่วยระบายพิษเวลาพิษออกจากเหงื่อเนาะ การออกกำลังกายช่วยทำให้กล้ามเนื้อหัวใจทำงานได้ได้ดีขึ้น โดยเฉพาะนึกนึกภาพคนไปว่ายน้ำแล้วปอดเขาจะขยายนะคะ เวลาที่ปอดขยายเนี่ย ปอดทำหน้าที่ในการขับคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปนะคะเพื่อนๆ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยออกกำลังกายแบบเหมือนการว่ายน้ำหรือเรียก cardio เนาะ เพื่อที่จะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรง เนี่ยมันจะช่วยทำให้ปอดแข็งแรงไปด้วย ช่วยผลในเรื่องของการระบายพิษก็ดีนะคะ แชร์เข้ากลุ่มได้ครับ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะ อ่า ทีนี้ปัจจัยข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายนี้เอาไว้ท้ายเพราะอะไร เพราะถ้า ถ้าเพื่อนๆ อ่า ปฏิบัติหนึ่ง ผ่อนคลายไม่เครียด สอง ลดสารพิษ ลดเหล้า ลดบุหรี่ ลดยาเคมี ยาลดสิว แอคโนติน ถ้าใครกินอยู่เนาะ มันเป็นกะ มันเป็นยากดฮอร์โมนทั้งนั้นเลยอะค่ะ พวกยาทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย แล้วข้อสาม เปลี่ยนอาหาร ข้อสี่ ออกกำลังกายสม่ำเสมออะไรอย่างนี้เนาะ ปัจจัยข้อที่ห้า ปัจจัยข้อที่ห้าเนี่ย เป็นปัจจัยที่เกิดขึ้นแล้วสำหรับคนที่เป็น เบาหวาน ความดัน อ้วน ไขมัน โรคทั้งหมดทั้งปวงเนี้ยเป็นปัจจัยทำให้เกิดภาวะหัวใจวายทั้งสิ้นเลยค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าเวลาที่เราเป็นความดันแล้วเราอยู่ในระบบของหมอเราจะต้องได้รับยา แล้วยามันไปมีผลอย่างที่เนบอกมันไปมันไปลดทอนพลังงานตัวโคเอนไซม์ คิว เท็น ลดลง เมื่อพลังงานในร่างกายลดลงประสิทธิภาพในการที่จะเขาเรียกว่า หัวใจมันปั๊มมันก็อ่อนแรงเนาะ เวลาที่หัวใจปั๊มได้ได้อ่อนแรงแบบนี้หัวใจอ่อนแรง มันก็ส่งผลต่อภาวะความดันมันก็สูงขึ้น บางคนความดันก็ต่ำลง มันแล้วแต่สภาวะร่างกายของคนคนนั้นนะคะ สรุปก็คือโรคเบาหวาน ความดัน อ้วน ไขมัน พวกนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เราเกิดภาวะหัวใจวายทั้งสิ้นเลยค่ะ ก่อนที่จะมาถึงตรงจุดที่จะเป็นโรค เนจึงอยากให้ทุกคนแก้ที่ต้นเหตุก่อนนะ คือการ เขาเรียกว่าต้นตอของมันคือ พิษมันล้นนะเนาะ เราก็หยุดพิษซะ พยายามกินอาหารที่มันเป็นประโยชน์กับร่างกายเรานะคะ แล้วหมั่นระบายพิษออกกำลังกาย ฝึกสมาธิรู้จักหายใจแบบเนี้ย มันก็จะช่วยป้องกันโรคได้ แต่ถ้าเป็นโรคแล้ว เป็นโรคแล้วก็สามารถทำแบบนี้ได้เหมือนกัน เพื่อที่จะ ลดโรคและลดการใช้ยา แล้วเดี๋ยวพอพอเราเปลี่ยนอาหารนะคะ เซลล์ใหม่ๆเกิดขึ้นเนี่ย ร่างกายของเราก็จะค่อยๆดีขึ้น ทีเนี้ย อ่า แต่ถ้าสมมุติบางคนนะ บางคนบอกว่าคุณเนะแล้วถ้าเกิดมันเป็นเยอะแล้วอยากอยากจะอาศัยตัวช่วย อยากจะอาศัยตัวช่วย ในส่วนของตัวช่วยนะคะ มันก็จะมี อ่า เขาเรียกว่าเป็นสารสำหรับดูแลระบบหัวใจเนาะ เขาเรียกว่าเนจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้ แต่มันจะมีอยู่ใน ใน ใน ในอาหารอย่างเช่น ในเห็ดหูหนูพวกนี้ มันจะมีสารวาฟาริน ถ้าเนจำไม่ผิดนะคะ พวกนี้จะช่วยทำให้ระบบหลอดเลือดไหลเวียนดี เห็ดหูหนูดำนะคะ ทำยำก็ได้ ทำเป็นยำใส่แต่เกลือใส่มะนาวพวกนี้ มันจะช่วยทำให้ระบบหลอดเลือดไหลเวียนดี เห็ดหูหนูดำ อันที่สองคือดอกอัญชันนะคะ ดอกอัญชันใช้ประมาณสักแปดดอก ทำเป็นเขาเรียกว่า อ่า ใน ใน พูดถูกหรือเปล่า ดีฟิวหรือเปล่านะ คือการใช้แบบว่าใช้น้ำปกตินี่แหละ แล้วก็ใช้ดอกอัญชันแช่ลงไปนะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง เขาก็จะน้ำสีม่วงเขาจะออกมา อันเนี้ยเราดื่มได้เลยค่ะ ดื่มได้ทุกวันเลยนะ มันเป็นการช่วยทำให้ระบบหลอดเลือดไหลเวียนดีแล้ว เขาจะมีเหมือนกับยาละลายลิ่มเลือดน้อยๆ แต่ว่ามันเป็นแบบธรรมชาติที่ไม่ได้ ไม่ได้ไปทำผลข้างเคียงกับร่างกายอะค่ะ อีกอันนึงก็คือ ขมิ้นชันนะคะ ขมิ้นชันก็ช่วยได้เป็นเป็นตัวที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของเหมือนคล้ายๆยาละลายลิ่มเลือดนิดๆช่วยระบบหลอดเลือดแล้วก็หัวใจและอีกตัวหนึ่งที่ดีมากๆเลยตอนนี้ที่เนใช้อยู่ก็คือเก๋ากี้ดำนะคะปกติเราจะเห็นแต่เก๋ากี้แดงเนาะอันนี้เก๋ากี้ดำเก๋ากี้ดำเนี่ยช่วยระบบหลอดเลือดช่วยบำรุงสายตานะแล้วก็ช่วยทำให้ ดูแลกล้ามเนื้อหัวใจของเราด้วยส่วนใครที่ต้องการแบบเป็นสารสกัดแบบ กินง่ายกินสะดวกเนก็มีแนะนำก็คือตัว Hawthorn Coenzyme คิว เท็น นะคะตัวนั้นเนี่ยจะมีงานวิจัย ในระดับที่บอกว่าสามารถที่จะทำให้หัวใจที่มีปัญหาหรือหลอดเลือดที่มีปัญหาเนี่ยกลับมาฟื้นฟูแล้วก็คนที่เจ็บกล้ามเนื้อหัวใจที่วิ่งไม่ได้ที่เหนื่อยก็สามารถที่จะกลับมาวิ่งสายพานได้แล้วก็ มีสุขภาพที่เป็นปกติได้เลยแต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นก็ต้องทำควบคู่กับอย่างที่เนบอกเนาะก็คือลดความเสี่ยงลดปัจจัยเสี่ยงก็คือต้องดูแลเรื่องอาหารการกินเรื่องการขับถ่ายการระบายพิษแล้วก็เรื่องของการลดความเครียดด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็สำหรับในไลฟ์นี้ก็สั้นๆแค่นี้นะคะเดี๋ยวเนขออนุญาต รับโทรศัพท์โทรมาหลายรอบแล้วขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะและอย่าลืมนะผ่อนคลายเนาะวันนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเราก็ปฏิบัติบูชากันด้วยการมีจิตที่เป็นกุศลนะคะจิตกุศลคือจิตฉลาดนะฉลาดในการที่จะหาความรู้ที่ดีความรู้ที่จะทำให้เราเนี่ย มีหนทางแห่งการแก้เนาะแล้วก็พ้นไปจากความความทุกข์ทุกคนสามารถที่จะกำหนดได้ว่าจะเป็นยังไงนะคะขอแค่เราหาความรู้ให้ถูกตรงเท่านั้นเองค่ะโชคดีทุกคนเลยนะคะบ๊ายบาย
ฟังเพลง